สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอากิโกะใน Super Sim Challenge กันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ได้เปลี่ยนทรงผมให้อากิโกะแล้วนะ เพราะว่ารู้สึกว่าทรงหน้ามานี่ คือทำให้เราไม่เห็นหน้าตาของอากิโกะเลยนะคะ โอเค พี่เอมี่ให้อากิโกะมาขายต้นไม้ค่ะ ขายดอกไม้นะคะ พืชผักผลไม้ของเขานะ ก็ตอนนี้นะคะ คืออากิโกะเนี่ยมีเงินอยู่ในบัญชีอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะคะ คือน้อยมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ อากิโกะก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่เอมี่จะให้เขานะคะทำปณิธานนะคะ นักประพันธ์ยอดขายดีเด่นนะคะ ข้อสองนะคะ นักเขียนหนังสือคุณภาพดีห้าเล่ม คือเหลือแค่สองเล่มเองก็ผ่านแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้อากิโกะก็คงไม่ได้ออกไปไหนค่ะ เขียนหนังสือค่ะ นี่ไงเธอรู้สึกมั่นใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือเธอก็น่าจะได้คุณภาพดีนะคะ โอเค หนังสือแห่งความร่าเริงดีกว่านะคะ โอเคมา พี่เอมี่จะตั้งชื่อให้ว่าเที่ยวภูเขาโคโมเรบินะคะ เล่มหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อยนะ
Uh-huh.
ก็ให้อากิโกะเขียนไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ทักษะการเขียนของอากิโกะนะคะ ก็อยู่ระดับหกแล้วค่ะ โอเค เธอก็เขียนด้วยความมั่นใจนะคะ ยังไม่มีการเบื่อหน่ายอะไรทั้งสิ้นนะ ตั้งใจเขียนดีมากเลยอากิโกะ เขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะได้เป็นหนังสือคุณภาพดีไหม โอเค โอเค เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้เป็นหนังสือคุณภาพดีนะคะ เล่มที่สี่ เสร็จไปแล้วนะ โอเค ให้เขาเขียนต่ออีกเล่มนึงเลยค่ะ เอ่อ เอาเรื่องอะไรดี เอาเรื่อง เอ่อ หนังสือสร้างแรงบันดาลใจมา เอาหน้าผาแห่งความสำเร็จละกันนะคะ หน้าผาแห่งความสำเร็จ โอเค ลุยเลย อากิโกะ
Arvini.
สู้ๆนะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นนะคะ
Hmm.
อ่า ตอนนี้เลื่อนระดับนะคะ ทักษะงานเขียนของอากิโกะเลื่อนเป็นระดับเจ็ดแล้วค่ะ
Sanas.
โอ้โห ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วนะคะ คืออากิโกะก็เขียนหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อน เสร็จหรือยัง หรือยังไม่เสร็จ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ยังไม่เสร็จนะ แต่ว่าอากิโกะเธอหิวข้าวเหรอ โอเค งั้นให้เขาไปหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเขียนต่อเลยนะ มันเพิ่งสามทุ่มเอง คือพี่เอมี่จะกั้นใจนะคะ ให้อากิโกะทำไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้อากิโกะก็มานั่งเขียนต่อแล้วนะคะ ซึ่งพี่เอมี่มีความรู้สึกว่ามันเหลืออีกนิดเดียวเองอะ แต่ทำไมตะกี้เธอไม่เขียนต่อให้เสร็จก็ไม่รู้อะ แหม บทจะหิวก็ไปเลยนะ น่าจะรอให้เสร็จก่อนนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนขั้นปณิธานนะคะ ก็คือข้อสามนะคะ ต้องทำอะไรบ้างนะคะ นักแต่งชื่อดัง ข้อหนึ่งนะคะ ทักษะงานเขียนถึงระดับหก ซึ่งอากิโกะก็ถึงไปแล้วนะ ระดับเจ็ดแล้วด้วย แล้วก็เผยแพร่หนังสือสิบเล่ม อื้อหือ แล้วก็เขียนหนังสือคุณภาพดีเยี่ยมห้าเล่ม อีกแล้วเหรอ แต่ว่าเผยแพร่หนังสือสิบเล่มนี่ก็ ก็หนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหมือนก็ต้องเริ่มทำใหม่อ่ะ โอ้โห แต่เมื่อกี้นะมีเขียนตุนไว้สองเล่มนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเผยแพร่เลยดีกว่าค่ะ เอ๊ะ มันต้อง คือพี่เอมี่ไม่แน่ใจ เอาเผยแพร่ด้วยตนเองไปก่อนดีมะ เพราะไม่รู้ว่าแบบถ้าขายสำนักพิมพ์น่ะ มันจะนับให้หรือเปล่านะคะ โอเค อ้าว ไม่ ไม่ได้หรอ ลองดูใหม่ อีกเล่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขออ่านก่อน ทำไม อ๋อ นี่ไงมันนับให้นะคะ เออ ก็ได้นี่นา เดี๋ยวก่อนนะ อ้าว มันไม่นับให้ ทำไมมันนับให้เล่มเดียวอ่ะ งงเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยว <laughs> เหมือนก็ต้องเริ่มทำใหม่ตั้งเก้าเล่ม แล้วต้องให้มีคุณภาพดีเยี่ยมตั้งห้าเล่มนะคะ โอ้โห โอเค ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขาอยากอาบน้ำแล้ว ไปอาบน้ำดีกว่านะ อากิโกะป่ะ คือพี่เอมี่คิดว่านะคะ พี่เอมี่น่าจะประหยัดไฟให้อากิโกะหน่อยนะ แสงไฟอัตโนมัตินะ โอเค เพราะไม่งั้นนะแบบ โดนค่ายนี่ไปเยอะมากเลยนะคะ อ่า เราควรประหยัดไฟนะ อันไหนไม่ได้ใช้นะคะ ก็ ก็ควรปิดนะ เปิดเป็นไฟทางไว้นิดหน่อยให้พอเห็นก็พอนะคะ โอเค แค่นี้แหละ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วนะคะ คือพี่เอมี่เปิดตู้เย็นของอากิโกะนะ ยังเหลืออาหารอยู่อีกตั้งเยอะแน่ เออ เดี๋ยววันนี้พี่เอมี่จะเลือกให้เขากินสักหน่อยนะคะ เอาหมูย่างห่อใบตองแล้วกันนะคะ มันเหลืออยู่อีกสองที่นะ ถ้าอากิโกะกินไปแล้วก็ยังเหลืออีกที่หนึ่ง <laughs> เออ อากิโกะเขาใช้ตะเกียบกินนะเนี่ย หมูย่างห่อใบตอง เธอใช้ตะเกียบกินข้าวเหนียวได้ไง <laughs> เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว แล้วเราไปขายพืชผักผลไม้กันนะ อากิโกะ น่ะ ฟังเพลงด้วย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะนะคะ เขามาเก็บเกี่ยวกุหลาบค่ะ ก็ไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่า เออ กะว่าเดี๋ยวจะให้เขาทำ อุ๊ย อากิโกะหนาวอ่ะ พี่เอมี่ลืมเปลี่ยนชุด ลืมเปลี่ยนชุดกันหนาวให้เขา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าว เก็บกุหลาบก่อนเหรอ โอเค เก็บหมดเลยนะคะ พอก่อน เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแอปเปิลเนี่ยจะให้ขายนะ เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า โอเค พวกผลไม้ขายไปเลยนะ โอเค แก้วมังกร ขายเลยจ้า เดี๋ยวดอกพวกนี้เราก็ต้องให้เขาเก็บนะคะ เฮ้ย หยุดก่อน หยุดก่อน โถ เกือบไม่ทัน ทันไหมเนี่ย อ่า ไม่ทันแล้ว <laughs> งั้นอันนี้ก็เก็บแล้วกันนะคะ อ่าฮะ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่กำลังคิดว่านะ พี่เอมี่อยากจะขยายไอ้โรงเรือนสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มันจะวางได้ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เพิ่มได้มาแค่กระถางเดียวนะคะ งั้นพี่เอมี่ให้เขาปลูกแก้วมังกรเลยละกัน อ่ะ พี่เอมี่ไม่ได้เปลี่ยนไปที่ปณิธานไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ แต่ข้อนี้คือมันต้องวิวัฒน์พืชที่ไม่ซ้ำกันน่ะ ตอนนี้ยังไม่มีพืชไหนให้วิวัฒน์เลยอะ โอเค พี่เอมี่คิดว่านะคะ ให้อากิโกะจัดดอกไม้หน่อยดีกว่า เพราะตะกี้นะคะ เรา เอ่อ เก็บดอกไม้ไว้เพียบเลยนะ เอาอะไรดีอะ เอาที่แบบเราจัดได้อะ นี่ไงกุหลาบ อู้วันนี้นะคะ ถ้าขายได้ได้ตั้งร้อยสิบเจ็ดเหรียญแน่ น่าสน เอาเลยนะคะ มา คือเก็บมาเยอะนะ โอ๊ย เธอจะไปดมมันทำไมล่ะ ก็รู้ว่าตัวเองดมแล้วจามอ่ะ ท่าทางไม่ค่อยชอบงานฝีมือเท่าไหร่นะคะ อากิโกะ <laughs> คืออากิโกะเนี่ยเขามีทักษะการจัดดอกไม้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำนะ ตอนนี้ทักษะมันยังไม่มีเต็มสิบเพิ่มจากหกทักษะที่เราทำมาก่อนหน้านี้เลยนะคะ มีแต่แบบ อื้อหือ เอ้า เสร็จแล้วเหรอ มาขายเลยนะคะ ขายไปเลยละกัน ได้ตั้งร้อยห้าสิบหกเหรียญแน่ คือขายในพร้อมซี่รู้สึกจะขายยากมากเลย อันที่แล้วที่ลงไปสองอันเนี้ยค่ะ ยังขายไม่ เอาคุณภาพแย่ โอเค งั้นเราลากขายไปเลยละกันนะคะ มันคุณภาพแย่นะ อันนี้คุณภาพอะไรอ่ะ คุณภาพปกติ แต่ก็ขายไปเลยแล้วกัน ไม่ต้องลงในพร้อมซี่ดีกว่านะ เพราะว่าขี้เกียจเสียตังค์อ่ะ ตั้งห้าเหรียญแน่ ถึงจะขายได้ทีได้เยอะก็เหอะนะคะ นี่ไงค่าลิขสิทธิ์มาแล้วนะคะ หนังสือที่เขียนใหม่เป็นไงบ้าง เที่ยวภูเขาโคโมเรบิ โอ้โห ได้แค่สี่สิบเจ็ดเหรียญเองอะ แต่หน้าผาแห่งความสำเร็จได้หนึ่งร้อยห้าสิบหกเหรียญ โอ้โห ดีมากเลยนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขาเหมือนกับว่าอยากคุยกับใครสักคนนะ พี่เอมี่ให้อากิโกะโทรหาเพื่อนหน่อยดีกว่า โทรคุยหน่อยดีกว่านะคะ สงสารเขา <laughs> โทรคุยกับใครดีอะ เออ ลีออนดีกว่านะคะ ลีออนไม่ได้คุยกันตั้งนานแล้ว สวัสดีจ้ะลีออน เป็นยังไงบ้าง ไม่มาหาอากิโกะเลยนะ
Shanisi go.
อากิโกะไปเที่ยวแค่สองวันเอง ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ถ้าอยากมาหาอากิโกะก็มาได้เลยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวอากิโกะเขาคุยกับลีออนเสร็จนะคะ พี่เอมี่ก็จะให้เขาไปเขียนหนังสือต่อค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่จะให้อากิโกะเขาเขียนหนังสือต่อแล้วนะ เอาแนวไหนอีกดีล่ะ บทภาพยนตร์หรอ อากิโกะยังไม่เคย ความเศร้าไม่อยากเขียน คู่มือออกกำลังกายแล้วกันนะคะ วิธีวิ่งอย่างถูกต้องนะคะ <laughs> ไม่รู้จะแต่งว่าอะไร วิธีวิ่งอย่างถูกต้อง โอเค อ่ะ ให้อากิโกะเขียนไปนะ เอ้า อ๋อ ตอนนี้คือเขา ขาดความสนุกไม่เป็นไร เขียนหนังสือเสร็จก่อนนะจ๊ะอากิโกะ เพราะตอนนี้เธอมีความมั่นใจอยู่นะ มาเขียนไปเลย ตอนนี้ก็อากิโกะเขียนได้มาครึ่งเล่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่เสร็จสักทีตอนนี้จะบ่ายแล้วนะ เธอยังไม่กินอาหารกลางวันเลยอะ หิวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะยังนะ โอเค เขียนต่อไปจ้า อุ๊ย ตอนนี้อากิโกะเขาแบบ อื้อหือ ไม่มีความสนุกเอามากๆแล้วนะคะ โอเค เขียนหนังสือไปก่อนอากิโกะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เสร็จยัง เย้ เผย อ่า นี่ไงได้คุณภาพดีเยี่ยมด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน นี่คุณภาพ หนังสือขายดี โอเค งั้นรีบไปเผยแพร่ดีกว่านะคะ ทีนี้เราจะเผยแพร่ด้วยตนเองหรือว่า เผยแพร่ด้วยตนเองดีกว่าเนอะ เราไม่ต้องขายให้สำนักพิมพ์หรอก โอเค โอ้โห อากิโกะได้เป็นดาราหน้าใหม่นะคะ คือเป็นคนดังในด้านเกี่ยวกับงานเขียนนะ โอ้โห ดีใจจังเลยนะคะ ไหนดูซิ นี่ไงได้หนึ่งดาวด้วย ตรงนี้นะคะสามารถเลือกได้แล้วนะคะ ข้อมูลความโด่งดังของอากิโกะนะ โอ้โห จะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างเป็นพันธมิตรกับบริษัทนะคะ ขยายเครือข่าย แล้วก็ เป็นที่สังเกตเห็นนะ โอเค พี่เอมี่ยังไม่เลือก <laughs> ก็ให้ดูไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกทีหลังดีกว่า คือตอนนี้อากิโกะเขาขาดความสนุกใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่เอมี่ให้เขาไป เล่นเกมดีกว่านะคะ โทรชวนลีออนมาเล่นเกมด้วยดีกว่านะ เพราะรู้สึกว่าลีออนจะ นี่ไงชวนมาเล่นที่นี่ ลีออนจะเล่นเกมเก่งนะ เรายังไม่เคยขอลีออนเป็นแฟนด้วยใช่ไหม ดี เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้อากิโกะขอลีออนเป็นแฟนด้วย ไหนอะหาลีออนไม่เจอ นี่ไงโอเค ลีออนมาเที่ยวบ้านฉันไหม
Simbo.
มาเล่นเกมกัน
Sabavia.
ลีออนบอกว่าเดี๋ยวจะรีบมาเดี๋ยวนี้นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะลีออนก็มาเล่นเกมกับอากิโกะแล้วนะคะ เอ๊ะอากิโกะได้ทักษะอะไรเอ่ย อ๋อ การเล่นวิดีโอเกมนะคะ โอเค คือพี่เอมี่จำไม่ได้ว่าอากิโกะเคยจูบลีออนหรือยังอ่ะ คือตอนนี้พี่เอมี่เปลี่ยนปณิธานมาเป็นจอมโจรปล้นใจนะคะ เป็นไงอากิโกะ สนุกขึ้นบ้างไหม โอเค เขาก็ความสนุกเขาก็เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ โอเค ก็ปล่อยให้อากิโกะเล่นเกมกับลีออนให้จบเกมนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่เอมี่ว่าจะให้อากิโกะนะคะ ลองขอลีออนเป็นแฟนอีกคนค่ะ มีแฟนหลายคนดีไหม <laughs> จะสับรางทันไหมเนี่ย โอ้โห เกมโบลิ่งนะคะ โอ้โห ดูท่าทางจะง่ายนะ เออ จริงๆ อากิโกะเขาต้องมีทักษะการโยนโบลิ่งด้วยนะเนี่ย ยังไม่เคยพาอากิโกะไปโยนโบลิ่งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวต้องหาโอกาสไปแล้ว เอ้า เล่นเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งแบบ <laughs> อีกแล้วว่ะ อากิโกะอ่ะ ทำไมแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวพี่เอมี่จะให้ดูนะ ทักษะการเล่นวิดีโอเกมคือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วทำไมไม่ผ่านล่ะ ตลกมากเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะนะคะ จูบอย่างสุภาพได้ไหม ลีออน ขอบคุณมากเลยนะ อุ๊ย นี่เหรอสุภาพ เดี๋ยวก่อน ลีออนแบบเหมือนกับชะงักนะคะ ไม่ยอมจูบอ่ะ ทำไมอ่ะ ลีออนบอกว่ามันเร็วเกินไปหรอ อ่ะ จูบธรรมดาแล้วกัน <laughs> จูบแบบเมื่อกี้ ลีออนคงตกใจนะคะ อ่า จูบแบบนี้ได้อยู่ แต่ว่าแปลว่าเคยจูบแล้ว <laughs> คือพี่เอมี่จำไม่ได้ไง โอเค ขอลีออนเป็นแฟน ได้ไหมอ่ะ เออ มันจะขึ้นให้มา ไม่ขึ้นให้นะคะ โอเค คืออากิโกะเนี่ยเขายังไม่สามารถขอลีออนเป็นแฟนได้นะคะ เพราะว่าค่าความสัมพันธ์เขายังไม่เยอะไง ทั้งสีเขียวแล้วก็สีชมพูนะคะ สีเขียวก็น่าจะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบความสัมพันธ์เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ส่วนสีชมพูนี่ก็เกี่ยวกับความรักนะคะ คือมันยังขึ้นน้อยอยู่ อ้าว อากิโกะ ลีออนไปไหนแล้วล่ะ ลีออนไปเข้าห้องน้ำ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะ โอเค พี่เอมี่นะคะ ให้อากิโกะนะ เขาพยายามจีบลีออนเยอะๆนะ ตอนนี้นะคะ คำว่าขอเป็นแฟนขึ้นมาแล้ว โอเค งั้นให้อากิโกะเนี่ยขอลีออนเป็นแฟนไปเลยค่ะ คือเราต้องสะสมแฟนให้ได้แปดคนนะ อย่าลืม โอเค ลีออนตกลงเป็นแฟนกับอากิโกะแล้วค่ะ ดีใจจังเลยนะคะ แต่ว่านะคะ คือการจูบซิมสิบคนเนี่ย <laughs> โอ้ย กุ้มใจ ลีออนง่วงแล้วหรอ ลีออนง่วงก็กลับบ้านไปก็ได้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะทุ่มหนึ่งแล้วนะ ลีออนยังคงแบบยังเป็น ผึ้งแตกเนื้อหนุ่มนะ <laughs> ยังติดแม่อยู่หรือเปล่า ต้องรีบกลับบ้าน กระซิบอะไรอะ กระซิบอะไรกับอากิโกะอะ ลีออน ลีออนอยากกลับบ้านก็กลับไปก่อนนะ เดี๋ยวอากิโกะจะเขียนหนังสือต่อ ช่วงนี้อากิโกะเป็นนักเขียน อยากได้เงินเยอะๆ ลีออนจะช่วยอะไรอากิโกะได้ไหม ช่วยไม่ได้ก็กลับไป <laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ อากิโกะเขามีความมั่นใจสุดๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขามาเขียนหนังสือนะคะ พี่เอมี่ให้อากิโกะเขียนหนังสือเกี่ยวกับแรงบันดาลใจนะคะ เอาเรื่องอะไรดี เอาเรื่องกระจกแห่งแรงบันดาลใจแล้วกันนะคะ โอเค เขียนไปเลยจ้า ตอนนี้นะคะ หิมะตกแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะ อากิโกะยังเขียนหนังสือไม่เสร็จเลยอ่ะ โอ้โห เขียนนานมากเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ สู้ๆนะอากิโกะ ตอนนี้เธอหิวข้าวด้วย ใจเย็นๆนะคะ ทักษะก็ใกล้เต็มแล้วนะคะเนี่ย เย้ ทักษะเลื่อนระดับแล้วค่ะ เลื่อนเป็นระดับแปดแล้วนะคะ โอเค หนังสือก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยค่ะ อากิโกะเขียนหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หนังสือคุณภาพดีนะคะ เล่มที่สองนะ ไปเผยแพร่หนังสือกันเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ